อุปสรรคของคนที่ไม่มีโรงเรือนปิด มาดูความพังของ ต้นไม้ ถ้าเราไม่มีโรงเรือนปิดหรือเราไม่มีพื้นที่ที่ปลอดภัยนะคะ บ้านป้อมนี่คือ เอ่อ หลักๆเลย นกกระจอก นกเยอะมากนะคะ เพราะว่าด้านหลังบ้านมันเป็นต้นไม้ค่อนข้างเยอะ เป็นต้นไม้ใหญ่ ก็จะมีนกเยอะมาก อันนี้บอล อันนี้บอลก็ราบคาบ อืม อันนี้ออมกับ ออมกับเงินไหล ใบหาย อืม อืม อันนี้หอมใหญ่ ก็ ไปเกือบหมดถาด หนูก็มีนกก็มีทุกคน บางทีไก่ก็หลุดออกมา พลาดตรงเมื่อวานดู แอสโตด่างน้องรักให้มา ก็พลาดตรงที่ไม่ได้ปิดฝาตะกร้าไว้ อืม คงอร่อยน่าดูดูสิ นี่ก็โดนหัวนี้ โดนแทะไป พลาดเองนี่แหละ ส่องไม้ไปส่องไม้มาก็ไม่ยอมปิดฝา โรงเรือนเปิดก็แบบเนี้ยทุกคน ศัตรูพืชมันเยอะ จริงๆก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่เห็นบางตัวบางช็อตนะ อุปสรรคก็มีเวลาปลูกของเวลาปลูกต้นไม้อะ แต่ก็ไม่ท้อหรอก ช่างมันเถอะไม่เป็นไร เรื่องนกมันก็ค่อนข้างยาก ลองหลายทีแล้วเปลี่ยนมุมก็แล้วอะไรก็แล้ว แต่มันก็ยังมีบ้าง ก็ไม่ถึงขนาดว่ามันกินทั้งสวนทั้งอะไรอย่างเงี้ย นกหนูอะมันต้องมีบ้างแหละ โอเค มา แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ไม่ต้องใจบางนะ ใบหายไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็ออกใบใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า